สวัสดีค่ะ เทยเข้าครัววันนี้จะนำเสนอเมนู แกงเส้นตีนไก่โบราณนะคะ ก็เป็น อาหารที่ทำง่ายๆนะ ไม่ค่อยมีอะไรมากสำหรับ นะคะ วัตถุดิบก็จะมีหัวหอมผักชีหั่นเนาะ แล้วก็มีมะนาว อันนี้เอาไว้เป็นแบบตกแต่งเวลาที่เราจะกินนะคะ ใครชอบก็โรยใส่ แล้วก็ นี่ค่ะ หมูยอ มีเลือดไก่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็รากผักชีเนาะ แล้วก็พวกกระเทียม อ่า อันนี้เป็น อ่า เราใช้ยี่ห้อนี้นะ เอ่อ แล้วก็มาแช่น้ำหน่อยนึงนะคะ เป็นวุ้นเส้นเนาะ แล้วก็ อ่า ของเทยใส่พวกโครงไก่ด้วยค่ะ อ่า โครงไก่เนี่ยที่ตลาดก็ให้เขาสับให้ เพราะหม้อเรามันเล็กเนาะ อ่า ปกติก็บางคนเขาก็ใส่ทั้งเป็นเป็นโครงเลย เอามาต้มน้ำนะคะ แล้วก็ตีนไก่นะคะ ก็เริ่มแรกเราจะต้ม ตีนไก่ก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกก็ใส่รากผักชี กระเทียม หัวกระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วย เกลือ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วแต่ใครจะใส่เนาะ ขนาดเท่าไหร่ ปล่อยรอน้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่โครงไก่ลงไป อึช แล้วก็ ตีนไก่ลงไปค่ะ ของเทยจะแต่งกลิ่นแต่งรสนะคะ ด้วย ซีอิ๊วขาว นะคะ แล้วก็ จะเป็นซีอิ๊วดำค่ะ แบบนี้ แต่งสีแต่งรสชาตินิดนึง ซีอิ๊วดำนะคะ ใส่น่าจะประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ราวๆนี้ เพราะว่า ซีอิ๊วดำก็จะออกรสหวานนิดนึงเนาะ แล้วก็แต่งสี น้ำซุปให้ออกเป็นสี น้ำตาลน้ำตาล นัวๆหน่อยนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวเทยใช้ประมาณสองทัพพีค่ะ คือแล้วแต่ใครชอบเค็มชอบนัวนะคะ ก็ ปรุงรสชิมตามใจชอบได้ค่ะ แล้วก็ จะใส่ ผงปรุงรส หมูสับนะคะ ผงปรุงรสหมู พวกรสดีหมูอะไรเงี้ยค่ะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไป ก็เปิดไฟเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าตีนไก่เราจะอ่อนนะคะ หรือตามที่เราต้องการนะคะ ค่อยๆตักพวกฟองเนี่ยค่ะ เปิดไฟไปเรื่อยๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆ แล้วก็ตักฟองทิ้งไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราพึงพอใจว่า ตีนไก่เราเนี่ย มันอ่อน มันเปื่อยแล้วอะไรเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ พอ ตีนไก่เปื่อยเรียบร้อยแล้วเนาะ ตามที่เราแบบต้องการของเทยก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เนาะ แล้วก็ ถ้าโอเคแล้วใส่เลือดลงไป นี่ค่ะ พอใส่เลือดเสร็จก็ ใส่เส้นค่ะ ใส่แล้วก็ คนไปก่อนเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นิดนึง แล้วก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเส้นโบราณตีนไก่นะคะ ลองเอาไปทำกินดูค่ะ